เนี่ยผมอยู่เกาะนี้ผมกำลังจะมา ทำ quest ฆ่าสัตว์ประหลาดตัวนี้ครับ โอเคไปกันเลยก็เดี๋ยวเตรียมอาวุธไว้เลยก็ได้ จะกล่องเต็มมือเลย เอาเข็มทิศเก็บก่อนแล้วกัน นี่มานี่ เชือก อ๋อกล่องทูเก็บเข็มทิศไปก่อน ก็หยิบสเปียร์มาครับ ได้อีก โอเค ผมดูก่อนมันอยู่ตรงไหนละ นั่นนะครับเนี่ยจุดที่ผมเห็นเนี่ย แดงๆตรงนู้นนะครับ ไป ผมเรือมันยาวไปหรือเปล่ามันเลยเลี้ยวยากๆยังไงไม่รู้ โอเคเห็นแล้ว ไม่รู้จะไหวป่ะนะครับ เป็นหมุนเควกปลาฉลามเลยอ่ะ อ๋อนี่ไงคาปลาฉลามครับ มาแล้ว โอ้ย นี่แน่ ผมว่าห่อผมไม่พอแน่เลย จะมีจุดบอกหรือเปล่านี่น่าจะมีจุดบอก มันวนมาแล้ว โอเคเข้าอยู่ อืมโดนไหม น่าจะโดนนะครับ นี่มันดำไปไหนแล้ว เวรกรรมเนี่ยไปกลางคืนซะด้วย อืมโดนครับ โอ้โห เวรกรรมละ หอกเอามาน้อยด้วยเรา มาทางนี้แล้วครับ นี่แน่ อุ๊ย เดิน โอ้โหไม่น่ารีบเลย โอ้โหยออกบอไหมเนี่ย เหลือแค่นี้เองครับ อืม โดนครับ ต้องเอาเน้นๆหน่อยละ โอเค ทีนึง อ๋อ มันตายแล้วเหรอ นี่ อันล็อก นี่ครับหัวฉลาม สวยงามครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เสร็จไปหนึ่ง quest ละ quest ฆ่าฉลามครับ นี่มันอยู่จุดนี้ครับ เนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมกากบาททิ้งไว้เลยว่าผมสำรวจแล้วเกาะนี้ สำรวจแล้วเกาะนี้เดี๋ยวผมกากบาทเลย ด้วยการแต่งภาพไป สีแดง นี่เล็กๆหน่อย โอเคครับ อันนี้ผมสำรวจแล้ว โอเคครับ ต่อไปก็จะไปเกาะนี้ครับ พักที่เกาะนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เข็มทิศ เข็มทิศตัวเอ็นต้องไปทางนี้ครับ เข็มทิศ นี่เข็มทิศ ตัวเอ็นต้องอยู่ทางนี้ เราเราต้องไปทาง W ทาง W โอเค เกาะนู้นครับ โอเค เรามุ่งหน้าไปเกาะนี้แล้วก็ แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาพักกันที่เกาะนี้ครับผม หลังจากทำ quest ฆ่าฉลามได้แล้ว